สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีเด็กๆทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้เจอกับคุณครูบีบีในคาบเรียนวิชาประวัติศาสตร์นั่นเองนะคะ ในคาบเรียนวิชาประวัติศาสตร์ป สี่ นะคะ ในเทอมที่หนึ่งนั้น เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูหนังสือกันก่อนเลยค่ะ หนังสือที่เราใช้นะคะจะเป็นเล่มนี้นะคะ ซึ่งจะเป็นหนังสือวิชาประวัติศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ หน้าปกจะเป็นลักษณะอย่างนี้เลยนะคะ ทีนี้เด็กหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมา และเปิดไปในหน้าสารบัญค่ะ ค่ะในหน้าสารบัญนะคะ ในหนังสือวิชาประวัติศาสตร์เราจะมีอยู่ด้วยกันสามหน่วยการเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ซึ่งในสามหน่วยการเรียนรู้นี้จะแบ่งออกเป็น หก บทด้วยกันนะคะ ดังนั้นในภาคเรียนที่หนึ่ง เราก็จะเรียน สี่ บทนะคะ โดยจะเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง ในเรื่องของเวลาและเหตุการณ์นะคะ ในบทที่หนึ่ง บทที่สอง บทที่สาม และก็จะเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะคะ การตั้งถิ่นฐานและพัฒนาการของมนุษย์ ในดินแดนไทยนะคะ โดยหน่วยการเรียนรู้ที่สองนี้ เราจะเรียนหนึ่งบทก็คือบทที่หนึ่ง การตั้งถิ่นฐานและการดำรงชีวิตของมนุษย์ ในดินแดนไทยนะคะ ในภาคเรียนที่หนึ่งเราก็จะเรียนสี่บทนะคะ สองหน่วยการเรียนรู้ด้วยกัน ส่วนอีกสี่บทที่เหลือ เราก็จะเรียนในภาคเรียนที่สองนะคะ ต่อไปนะคะ ในวิชาประวัติศาสตร์เนี่ยเราจะใช้หนังสือเล่มนี้กับสมุดนะคะ ซึ่งสมุดจะใช้สมุดเล่มบางนะคะ สีอะไรก็ได้ที่เด็กๆมีคุณครูไม่ได้กำหนดนะคะ ทีนี้เรามาดูค่ะในส่วนของสมุด สมุดนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างการเขียนหน้าปกนะคะ ให้เด็กเขียนหน้าปกสมุดให้เรียบร้อยด้วยลายมือตัวบรรจงนะคะ ตรงชื่อเด็กๆใส่เด็กชายหรือว่าเด็กหญิงด้วยตามตัวอย่างของคุณครูนะคะ ในส่วนของชั้นป สี่ ทับอะไรเด็กๆอยู่สี่ทับหนึ่งก็ใส่ไปหรือว่าจะอยู่สี่ทับสองเด็กๆก็เขียนไปนะคะ เลขที่ตรงเลขที่ยังไม่ต้องเขียนนะคะ เดี๋ยวเลขที่เนี่ยเราค่อยมาเขียนกัน วิชาประวัติศาสตร์นะคะ คุณครูรัตนาวงเล็บครูบีบีนะคะ เด็กๆเขียนหน้าปกให้เรียบร้อยด้วยลายมือตัวบรรจงนะคะ แล้วก็สวยงามด้วย หน้าปก ก็คือเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึง ลักษณะหรือว่าตัวของเด็กๆนะคะ ถ้าหน้าปกเด็กๆตั้งใจเขียนข้างในเนื้อหาด้านในก็จะต้องมีคนที่อยากจะเปิดเข้าไปดูหรือไปอ่าน ค่ะสำหรับวันนี้จะยังไม่มีงานนะคะ ให้เด็กๆได้ทำนะคะ ให้เด็กเขียนหน้าปกสมุดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วคราวหน้า เราในอาทิตย์หน้าเนี่ย เราก็จะมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้ คุณครูไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ